อันนี้เราให้ดูภาพนะคะ สถานการณ์ ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ สถานการณ์น้ำนะคะ เขาปล่อยน้ำมาจากลำตะคอง ตอนนี้น้ำกำลังไหลทะลักมาแล้วนะจ๊ะ ปลายทางคงจะท่วมนะคะ คาดการณ์แถวมหาราชนะคะ ปลายทาง วันนี้ช่างจุ๋มเป็นวันหยุดนะคะ ก็มาดื่มน้ำมะม่วง ไม่คิดว่าเขาจะปล่อยน้ำมาเยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นว่าน้ำตรงนู้นนะเนี่ยที่เราเคยมาดูครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะ มันจะเห็นแบบแค่ศอกอะตอนนี้ท่วมขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย
จะไม่ท่วม คือน้ำอีก30 เซนจะท่วมฝั่งนู้นอ่ะ
เออ
ครั้งที่แล้ว
เนี่ยถนนก็เหมือนจะวิ่งเกือบไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย
วิ่งไม่ได้แล้ว
ถนนฝั่งนู้น เอ้ยใครที่เข้ามานะคะนี้ช่างจุ๋มแบบบันทึกไว้เพื่อ แบบไม่เคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย เราจะให้ดูตรงนี้นะคะไป เราไม่นั่งอยู่เฉยๆเพื่อท่านผู้ชมอะ เพื่อนเพื่อนคน ไม่อยากเอาน้ำไปแกว่งเท้ามากเลยเดินไปดูก่อน ดู จะกลิ้งตกคว่ำ น้ำเยอะมาก ไม่กล้าขึ้นไปยืนตรงนี้กลัวไม้มันผุ ถ้าตกนี่ไหลไปเลยล่ะ ใครที่เคยมาร้านนี้เห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยคลองมันจะลึกมากเลยนะแต่ตอนเนี้ย เห็นแต่ผิวน้ำเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็ มาดูตามที่นัดหมายไว้แล้วนะคะว่า น้ำมันจะต้องแบบ เยอะก็เยอะจริงๆด้วยแล้วเมื่อวานเนี่ยฝนตกตลอดไงตกมารินๆหนักบ้างบางบ้างเงี้ยวันนี้น้ำก็เลยเยอะท่วมกับเขื่อนนะคะ อันนี้สำหรับใครที่แบบอยู่ไกลๆเนาะไม่เห็นอะเหตุการณ์เนาะเราอยู่ใกล้ๆเราก็มาดูให้เพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะสั้นๆก็ไม่มีอะไรมากค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ